น้องมากิเป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งมากๆค่ะ กิจกรรมสุดโปรดอย่างหนึ่งของน้องมากิ คือพาเจ้ากระต่ายน้อยออกไปเดินเล่นในสวน เผลอแป๊บเดียวก็กลับมามอมแมม แต่คุณแม่ไม่เคยห้ามค่ะ เพราะการปล่อยให้เด็กๆได้กล้าออกไปเล่น กล้าออกไปลุย ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเขาได้ค่ะ ถึงแม้จะกลับมาสกปรกเลอะเทอะแค่ไหน คุณแม่ไม่เคยกังวล เพราะมีตัวช่วยอย่าง Babi Mild Healthi Plus ที่ช่วยดูแลผิวบอบบางของน้องมากิและทุกคนในครอบครัวค่ะ ต้องขอขอบคุณ Babi Mild Healthi Plus นะคะ ที่ช่วยคุณแม่เนี่ยกล้าและก็มั่นใจที่จะปล่อยน้องมากิให้ออกมาเล่นกิจกรรมภายนอกได้อย่างเต็มที่ค่ะ สวัสดีค่ะ